ถ้าถ้าเจียงไฮ้บัวถ้าจะพัดเจียงไฮ้เป็นไรเนี่ย
อืม
ว่ามันใกล้ สู้แหละใกล้ที่จะโดนนั่นมัน เม็ดส้ม เม็ดม่วง เม็ดม่วง คุณเรียกทำงานที่ไม่เกี่ยวเลย
ผมไม่สายเขียวครับผม ไปท
ไอ้โง่
ำนะฮะ อุ้ย
ใจใจดีนะ ดราม่าไอ้ดราม่า
อุ้ยอุ้ยมันจะดึงฮะ
เขาว่า
หลบ
การจบเกม ไอ้มามามาเมนิสมันไปบอกไปบอกแค่ว่าโอ้โหโอ้โหโค้ชทีมทีมข่าวเนี่ยมัน
<laughs>
เขาไม่ได้สอนให้กดนะเนี่ยดราม่าอย่างนั้น ใจเย็นก่อน เออเออ
ไม่มาเนี่ยเพื่อน รอรับฟาร์มก็ได้รอรับฟาร์มก็ได้
ไม่เราหลับไปนะ โอ้มันมีนี่แล้วมันมาแล้ว
กำลังไปเอ้ยบัไอ้นี่โดนดึง
เจ้าชีวิตเฮ้ยน่าสงสาร มันมาไทยอย่างเราอ่ะ โอ้โหเรียกกันเลย
พี่เดินจะมาละรอน
แล้วเราปีกหมดแล้ว
นี่เดี๋ยวป่ามันมาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นเฮ้ยหัน
โอ้ย
เห็นตาขึ้นเพื่อนวน
ต้องทำให้ล่ะ
กำลังปาสกิลอืม
ไอ้ทันไปแน่กว่าปีนะทำไมชอบแน่มันวะไอ้ทันนะ ตอนนั้นมันเก็บอารมณ์อยู่นี่ โอ้แต่มันเป็นนิดนึงทุกดอกใช่ครับ มันตียากแค่ปีแล้วลงไปต้องไป N A T A T E N
โอ้ดักดักดักเดี๋ยวมันมาเอาที่ที่กำลังเข้าป้อม
มันเข้าปรุงฮะ นอกแน่นอกแน่ยันสามยกนี้จะมา โอ้
โอ้โหได้แล้วไอ้นี่แมน แล้วตรงนี้
ถ้า P หรือ Q แล้ว R นี่แฮงงงที่สุดละ
เดี๋ยวมันมาแล้ว
อ๋อไอ้มันแจ้งแจ้งลงสร้างตารางค่าจริง
ไม่ลงละ
มาชิม
แทบแล้ว
ของตัวของเรา
ลงด้วย
ได้ใบได้ใบเอาตาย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 
แล้ว
แต่ละตัว
ได้หมดคือเรียน
ก็ทำตารางที่มันใกล้สร้างตารางค่าความจริงแล้วก็
แม่
P Q แล้วก็ มันจะเป็นไม่เศษ P ไม่เศษ Q แล้วก็ นะมันก็
เนี่ยใครมาทำเนี่ย
น้องอิ๋วไงมันสอบฟังงานนะ
แน่ แน่เลย เก่งกันจังเลยครับ ทำไมไทยได้ค่าตัวอยู่ใน
น้องฟุตบอลตัวแรก
บอก
โอ้อะไรชิงเนี่ยมั้ย
ชอบ ข้างตู้แว่นใจเลย อุ้ยนะ
แม่ คือคือเรียนเลยนะ
เออกูพูดผิดตรงไหนวะเนี่ย
คือมาหา นี่ มาหาแล้ว
ใครบ้างมึงอ่ะ
มันดึงแน่ งัดดีงัดดีเพื่อน เยี่ยม โคตรแรง
สะใจ นี่อะไรนะมันไม่เกิด มันจะยิงไงโอ้ว่าโดนด้วย
ปั๊มปั๊มเลยเพื่อนเล่นน้ำไปเล่นน้ำไป
เข้าเข้าเอาคิว
เฮ้ยคิวเลน
T T F F
อ้าวโอเคมึงอันติทำไม
เอ้ยอยากลง
อืม
ก็ลงนะฮะ
เฮ้ย
มา T T F F หรือ
อะไร กัน
T F T F มาก่อน
เดี๋ยว
ถ้า P กับ Q อ่ะ
ที คิว แล้วก็ว่าอย่าง
ไม่ใช่ P กับ Q อ่ะค่าความจริงนะ
ไปอย่าง ที ที เอฟ เอฟ
T T F F นะ Q กับ T T F F นะ
เฮ้ยเพื่อน ช่วยกูที
สองอัน ที ที เอฟ เอฟ แล้วก็ ที เอฟ ที เอฟ สองอย่าง
T T F F T F T F มึงอ่ะ
ที เอฟ ที เอฟ สองอัน
อยู่ไหน
ยิงแทงก่อนเนี่ยเปล่า
หลังซ้าย
อืมใบกระโปงเลยล่ะ
อืม
กำลังไปกำลังไป
ชนะมาละ เหมาะเหมือนกันเนี่ย
โง่ ล้มได้ปะ
ได้ได้ได้ เฮ้ยเอาดิ
อ้าวเหี้ย
เอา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 กูจะดึงให้
ไป
เอาคลิปมา
หน้า มันทำเหี้ยอะไรนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วริโป้ลงล่างริโป้ลงล่างสลับ เอากิเลนกิเลน
เดี๋ยวยิงปล่อยเม็ดไปตัวเดียวก็ได้เพื่อนเดี๋ยวป้อมล่างจะแตก
นี่ไงนี่แบบ ถึงให้เลยว่ะ
P และ Q
นี่อย่างนี่ไอ้โค้ดแท็กสองแบบติดว่ะ
จริงจริงได้จริง จริงและเท็จ จริงและเท็จได้เท็จเหรอวะ
ไอเอ็มเอล
เท็จเป็นเท็จเท็จเท็จได้จริง เท็จและจริงได้เท็จ
ป้อมเลย
เอ้ยเท็จและจริงได้จริงจริงและเท็จได้เท็จ
เยี่ยมปอ
นี่ก็ว่า
โอ้ยโดนดูดเพื่อนใครอยู่ในพุ่มเนี่ย
อยู่เรียนมาตอนนี้
คิวเลนมึงรอเขี้ยงวะ
เอ้ยมันต้องมีแอร์ตัวนี้ว่ะ
จริงไม่ได้ไอเซสแล้วมันหลายมากเลยนะ
เออ
โอ้
แม่เดียวกูตัวฮะนี่งงขนาด
บอกว่า
โลกไปเนี่ยปะ ไม่รู้ก็ไป
มาทำแล้วไอ้เหี้ย
ดี ผมต้องหนีความเสด็จเนี่ย
เหี้ย
พอแดง มามา
เอาคุกเลยจริง
ดูพยามา โอ้ยเหี้ยไปตัวนี้อีก นี่นี่นี่น้องเย็น
แต่หมด
ดิมกลับบนเลยเพื่อน บ่ได้ครับอ่ะ
โอ้โคตรแรงไว้
โดน
ใส่ เฮ้ย มันรอดได้ไรวะ เดี๋ยว บนแตกเด้อบนแตกเด้อ รีบโจนแล้วนะ
เอ้า เอาแล้วเด้งเข้าไปเนี่ยนะ
เฮ้ยมันโดดไปไหน
เมื่อกี้ไม่ใช่โดนดูดเนี่ย
แม่ โคตรหวาน
<laughs> อ่ะยิงไวกว่าเดอะแฟตอ่ะ
มันไปแล้วเองเราต้องทำอีกเนี่ย
เอาก็ไปไหนเพื่อนโอ้โหกูกลางแล้วเนี่ยเพื่อนก็อยู่เต็มนี่
หมดแล้ว
อืม กลับล่างแป๊บ
คือโตมาแบบพี่ทำตั้งแต่เด็ก คือผมเพิ่งอายุสิบห้าแล้ว ที่ผมเป็นเด็กพี่ช่วงผมเด็กที่ผมโตมากับหนังพี่เขาตั้งแต่เด็กๆเลยครับพี่ไม่ได้แล้วแม่กับพ่อก็ส่งผมเรียนที่ตอนช่วยพี่เขาช่วยพี่เขาเขียนผมส่ง ก็จะทำอะไร ไม่รู้เขาบอกว่ารู้จักเด็กๆแล้วต้องได้ฝั่งเชียร์ด้วย เหมือนเดิมนะ ตอนนั้นฉันเจอแชมป์เลยนะครับที่ธนกรคือแชมป์แรกของแรปเปอร์นะครับตอนนี้คือคนแรก
ทำไมขี้กูเบาจังวะ
แกเรื่องมันดึงแล้วล่ะ เฮ้ยมันแกโล่อ่ะ
ขอเที่ยวขอเที่ยวขอเออเที่ยวขออ่ะไอ้ฉันเล่นเที่ยวแต่
อะไรนะ
ดูความแรงของพี่นี่ ไม่ได้ยิงสักดอก
สัก
ก็สำหรับที่นะครับที่รู้จักก็
เออเป็นคนตาย
แล้วผมก็เชื่อว่า
มันเรื่องนะ เราเป็นมีชาติ
สุดยอดซัพพอร์ตฮะ เหมือนไบโอมเมื่อกี้เลยป่ะ เหมือนไบโอมเมื่อกี้เลย หนึ่งสามสิบเอ็ด ตอนเนี้ย
โอเค โอ้โหโอ้โหกี่ที่แบบหมดละมันมีเอนดอร์ลูกคิวไปแล้วเอนดอร์มันไปแจกทีหลัง
เหมือนเนี่ยจะซ้อม
ที่คือว่า เป็น แรกที่มา คือคุณแม่นะครับก็คือช่วยสอนดนตรีที่ประเทศเพื่อสร้างโรงเรียนก็คือรังครับเพื่อช่วยสอน
ทางที่กูยิงไปไหนเนี่ย โอ้ยจะแตกแล้ว
มันเป็นที่คนจบ
อะไรตีอะไร
เดี๋ยวคุณไม่รู้จะแสดงคุยว่าไปมา
ไอ้แทกไอ้แทกมึงไปไหนกัน
ไปภาพ
ความไวเป็นเรื่องของปีศาจอ่ะ
คือว่า นี้เราจะเป็นโอกาสที่จะ ยินรู้
มาพี่มีนี่
ได้ และความคิดเรื่องติดตามมากขึ้น
มาดิมาเลยมาเลยไม่ได้ฆ่าสักตัววะ
เรื่องในที่คุณต้องลองเรียก
เก็บได้เก็บได้
บ้านเรียก
โอ้ยคือ
แรกที่มันพาออกจากบ้าน
อีกันเตอร์อีกันเตอร์
แล้วมีคนรู้จัก
อุ้ยอุ้ย
เนี่ยมาขวามาแล้วกัน
แยก
ความไวเป็นเรื่องของอาจารย์แบบ
โอ้โหกำหมดเลยอะ
แต่
อะไรไหมอะไรอะไรอะไร
นั่นคือ
ไปเที่ยวกันของเราแล้ว
นั่นเกิดบ้าง
มีเลือดอยู่
แรกที่งานเป็นไปเป็น ผมรู้สึกเกลียดมากที่ จากนั้นก็เริ่ม
ดักดักดัก
ความไวเป็นเรื่อง
ออนไลน์ คงจะไม่ทำให้ใคร เหมือนเข้าในรายการนี้ผมเคยขึ้นชมว่ามันนะครับก็ดี ผมว่า วันแรกที่ผมเข้าไป
เต็มเลย
ขอให้เครื่องลงไป
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยยกสวย
ไปกันมา
ไปหาดูเลือดแป๊บ
น้ำ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยกูดูเลือดอยู่เพื่อน ได้อยู่ก็บ่าเยี่ยม
เมื่อสักครู่ เราเป็นทีนึงนะครับ
ต่างคนต่างดูเลือด
มันก็ดูเลือดฮาไปตี ตีนะแอนตีมันวนตอนสุดท้ายอยู่
แล้วมึงเรียนดูทางนั้น
ปกติมันที่ไหนนะอยากมา
โอ้บ่ได้อันนี้ว่า
ชนะคะแนนไปสองแต้มสองในสาม